สวัสดีค่ะ วันนี้เดินเล่นบนดอยนะคะ เก็บผักนะคะ พี่สาวมาเก็บผักในสวนค่ะ สวยมากเลย แล้วก็มาหาดูรถไปขายบ้าง เพราะว่าในนี้มันเหลือเยอะมากค่ะ ขับไม่ไหว ก็เลยต้องมาจอดมากกว่า นี่ค่ะ สนใจคันไหน ถามได้นะคะ เยอะเลย ตรงนี้เป็นโกดังรถเก่าค่ะ ใครสนใจรถเก่าๆแบบนี้นะคะ ต้องมาลากไปนะคะ เอาไปปั้นบางคันก็ขับได้แล้ว คันนี้ขับได้นะ คันนี้ เคยลงไว้ด้วยค่ะ คันนี้ BM 318 มีเกียร์ออโต้ ไม่แพงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีรถที่ใช้งานได้ มีซาบนะคะที่ใช้งานได้เป็นรถสปอร์ต เบนซ์ก็มีค่ะ เบนซ์คันนี้ก็ปะผุแล้ว เคยลงไว้ประมาณ 50,000 60,000 ตอนนี้ก็ปะผุเสร็จแล้วก็น่าจะประมาณ 68,000 ค่ะ เกียร์ธรรมดาโหต้องเอาไปล้าง นี่วอลโว่ค่ะวอลโว่ อันนี้ซาบขับได้เลย ซาบสปอร์ตค่ะ3 ประตู ราคาประมาณ 200,000 กว่า วันโวก็มี2คัน อันนี้รถไม้ทำไว้โชว์ ออกงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ไม่รู้จัก <laughs> ยี่ห้ออะไรไม่รู้ น่ารักมาก เข้าได้ค่ะ นี่ค่ะ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ทักได้นะคะ จะพามาเลือกนะคะ เอาคนละคันก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 200-300 ค่ะ 200-300 คัน คนละคันก็หมดแล้วค่ะ เราก็อยากให้หมดเร็วๆนะคะ เนี่ยค่ะ คนเก็บก็ไม่มีระเบียบเลย ตรงนี้ก็จะเป็น BM เหมือนกัน มาสด้าเล็ก มาสด้าเล็กค่ะ ผุค่ะ กระบะผุ อันนู้นก็จะเป็น เฟียต 131S ดัตสันค่ะ คันนี้เคยชนนะคะ เนี่ยค่ะ รถไหลมาชนประตู สวยนะคันนี้ ภายในเรียบร้อยมาก เคยลงไว้ประมาณ 30,000 นี่ก็เป็นพวกโครงรถค่ะ ไปทำ หมูปิ้ง อันนี้เรียกอะไรอะ เรคคอร์ด โอเปิลเรคคอร์ด จะบางคันก็ไม่มีทะเบียนค่ะ คันนี้ ออสติน 5 ประตู 4 ประตู มีประตูหลังด้วย รุ่น 1,300 ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเบนซ์ BM อันนี้ก็จะเป็นป้าย วันก่อนขายให้ฝรั่งไป2อันเหลือ2อันนะคะ อันละ 2,500 อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ยี่ห้อ Human อันนี้เป็นโอเปอร์ ไม่รู้อะไร <laughs> จำไม่ได้ นี่ค่ะ สนใจมาชมได้นะคะ วันนี้มาเก็บผักนะคะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปรถให้ดู ค่ะ วันศุกร์ มีคนดูคนเดียว <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะเชียงใหม่นะคะเป็นโกดังรถเก่า โกดังรถเก่าเชียงใหม่ เขียนยังไงเนี่ย